Hippo Audio Outlet นะครับสาขาเมืองไทย Outlet นะครับมาดูที่ช่องไมค์ครับปุ่มแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม gain ก็คือ เพิ่มลดสัญญาณเสียงนะครับในกรณีที่ว่าเอา master ตัวนี้ขึ้นแล้ว แต่เสียงมันยังเบาเกินไป แล้วก็เพิ่ม gain ทีละนิดได้ครับแล้วก็มาดูไฟเลเวลตรงนี้ด้วยอย่าให้ peak เกินไปนะครับ ก็ขึ้นไปทีละเรื่อยๆถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็น EQ ก็จะมีปุ่ม High Mid Low ก็คือปรับเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น AUX ก็คือเป็น AUX Monitor นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวปุ่มส้มๆนะครับจะเป็นเอฟเฟกตัวนี้ก็คือจะปล่อยเอฟเฟกให้แต่ละช่องนะครับครับตัวนี้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม pan ซ้ายขวานะครับก็จะมีปุ่มคำว่า mute แล้วก็ PFL ก็คือ mute ก็คือปิดสัญญาณเสียง ในกรณีที่ว่าลูกค้าไม่เอา master ลงนะครับพูดไปแล้วก็คือปิดไมค์ได้เลยครับผมแล้วก็ถัดมาด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม PFL ก็คือปุ่มเช็คสัญญาณเสียง ตรงนี้ลูกค้ากดแล้วก็ต้องกดออกด้วยนะครับผมถัดมาเรื่องของเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก็คือของ ceflar ตัวนี้นะครับก็จะให้มาทั้งหมด 16 โปรแกรม วิธีการหมุนใช้งานตัวเอฟเฟกนะครับก็คือเราก็หมุนตรงนี้เลยครับ ตัวเลขก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ จนถึง 16 โปรแกรมมันก็หยุดนะครับเพราะว่ามันสิ้นสุดที่ 16 โปรแกรม สมมุติว่าผมจะใช้โปรแกรมที่1ผมก็ได้แล้วนะครับโปรแกรมที่ 1 มันจะกระพริบอย่างนี้ให้คุณลูกค้ากดตรงไป 1 ครั้ง มันจะได้ล็อกโปรแกรมตัวนี้ไว้แล้วก็มาเปิดตรงสีส้มตรงนี้ไว้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้ด้วยไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มานำ fader ตรงนี้ขึ้นนะครับตรงที่เขียนคำว่า FX นะครับเอาขึ้นแล้วก็ มา test ลองดูครับเดี๋ยวผมเปิดไมค์ก่อนนะครับ เช็คเช็คเช็คแล้วก็มาขึ้น master ตรงนี้ครับตรงนี้เขียนคำว่า FX ตรงนี้นะครับก็คือเราจะปล่อยเอฟเฟกใส่ช่องไมค์ช่องที่ผมพูดตรงนี้นะครับ ฮัลโหลโลเช็ค one 1 2ครับผมตัวนี้ก็คือเสียงเอฟเฟกออกมาแล้วนะครับ เราจะใช้ใส่มากใส่น้อยก็อยู่ตรงปุ่มนี้นะครับ ครับผมนี่คือขั้นตอนการใส่เอฟเฟกแต่ละช่องนะครับก็คือสามารถใส่ได้ทั้งหมด 12 ช่องเลยครับสมมติว่าคุณลูกค้ามีไมค์ทั้งหมด 4 ตัว หรือเป็น 10 ตัวก็ ใส่ได้เลยครับผมเอฟเฟกแต่ละช่องนะครับตรง pan ตรงนี้ก็เอาไว้ตรงกลางนะครับ ครับสำหรับคุณลูกค้าที่จะใช้งานบลูทูธของมิกเซอร์ตัวนี้ครับเราก็นำ USB ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็มากดที่คำว่าโหมด ตรงนี้ครับ1ครั้งมันก็จะขึ้นคำว่าบลูทูธตรงนี้นะครับแล้วก็นำโทรศัพท์มือถือ ตั้งค่าเครื่องแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับ mix ตัวนี้นะครับ ปุ่ม Return ตรงนี้นะครับจะใช้ร่วมกับช่อง Return ตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับถัดมาด้านล่างก็จะเขียนคำว่า aux ตรงปุ่มแดงๆตรงนี้ครับมันจะใช้งานร่วมกับช่องตรงนี้นะครับคำว่า aux ก็คือเป็น aux Monitor Output นะครับก็คือเราทำเป็น Monitor แล้วก็นำสัญญาณเสียงจากช่องนี้นะครับไปใส่ Power Amp อีกตัวทำเป็น Monitor หน้าเวทีนะครับมันจะสัมพันธ์กับช่องพวกนี้ครับตรงปุ่มแดงๆตรงช่องไมค์ตรงนี้ครับทุกช่องเลย สมมุติว่าเราอยากทำมอนิเตอร์หน้าเวทีนะครับก็คือเราก็เสียบสัญญาณเอาตรงนี้นะครับไปเข้าขยายอยากให้ไมค์ช่องที่1ไปออกมอนิเตอร์ด้วยแล้วก็มาเปิดตัวแดงๆตรงนี้ครับผมปุ่มสีแดงตรงนี้ ไปออกมอนิเตอร์นะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้ครับ Effect Send ก็คือเป็น Effect นะครับ เป็น Main Out ของ Effect ออกช่อง mix ต่างๆนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น phone phone ก็คือเป็นช่องตรงนี้ครับ เป็นช่อง headphone หูฟังนะครับสำหรับฟัง sound ของเสียงเพลงนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น volume เพิ่มความดังนะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้ครับก็จะเป็นไฟ 48 โวลต์ phantom นะครับ ตรงนี้ก็คือไฟเลี้ยงไปเลี้ยงช่องไมค์นะครับ แต่ละช่องใช้ในกรณีที่ลูกค้าใช้กับไมค์ที่ใช้ไฟเลี้ยงเช่นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ตรงนี้ใช้ไมค์ธรรมดาคุณลูกค้าไม่ต้องกดนะครับ ตรงนี้ถ้ากดมันจะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้ครับ ถ้าเห็นก็คือกดออกเลยครับผม ส่วนถัดมาด้านล่างก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม mute นะครับ mute แต่ละช่องนะครับ ตรงนี้ ในกรณีที่ว่าลูกค้าอยาก mute เสียงทันทีเลยนะครับ โดยที่ไม่เอาสไลด์ลงก็กดได้เลยครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น Equalizer มีมาให้ทั้งหมด 7 band นะครับ7ความถี่นะครับ สามารถ boost เสียงต่างๆได้นะครับ ในกรณีที่ว่าลูกค้าอยากเลือกหรือปรับเพลงหมุนหาเพลงได้เลยนะครับ ก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสามารถหมุน เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือใช้ในการ เลื่อนเพลงเลือกเพลงนะครับ ส่วนตรงนี้คำว่า EQ EQ ตรงนี้ก็คือให้ EQ มาทั้งหมด 5 โหมดนะครับเราสามารถปรับเลือกฟังได้เลยครับ เผื่อคุณลูกค้าถามมาว่าอ้าวผมมีไมค์สายที่เสียบ jack phone ผมเสียบได้ไหมก็คือสามารถเสียบได้ครับ ก็คือจะเป็นแจ็คแบบนี้ แล้วเสียบยังไง เราเสียบลงตรงนี้เลยครับตรงกลางช่องลายเลยครับผมช่องไมค์เลยครับ เสียบแบบนี้นะครับ หรือเราจะเสียบเป็นแบบ balance ก็คือเป็นแบบ XLR ก็คือก็ลงตรงนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่ว่าเผื่อลูกค้าว่าอ้าวแจ็คผมมีแจ็ค mono แจ็ค phone ผมเสียบยังไงก็คือลงตรงนี้เลยตรงกลางเลยครับ ครับ การเปิดเพลงที่ใช้แบบสายนะครับ หรือคุณลูกค้าไปเสียบใส่มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแจ็คแบบนี้ เสียบยังไงก็คือ2เส้นนะครับ ฝั่งนี้ ไปเข้าโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถืออีกฝั่งก็มาเสียบเข้าที่ตรงช่อง ลายตรงนี้เลยครับ2เส้นนะครับ ในการปรับแต่งก็คือปรับแต่ง2ช่องพร้อมกันนะครับ ครับแล้วก็สไลด์2ตัวนี้นะครับ ขึ้นพร้อมกันนะครับ แล้วก็เปิดเสียงเพลงมาครับ แล้วก็ control 2ตัว ปรับยังไงก็ต้องปรับเหมือนกันนะครับ2ตัวนี้2ช่องนี้นะครับ เสียงจะได้ออกมาเป็นเหมือนกันนะครับ ช่องตรงนี้นะครับที่เขียนคำว่า tape input แล้วก็ tape output ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ input เป็นสัญญาณเข้านะครับ ก็คือเป็นแจ็ค RCA นะครับ เข้าตรงนี้ แล้วก็ปรับตรงไหน ปรับตรงไหนมาปรับตรงนี้ครับ ตรงที่ปุ่ม สีฟ้าตรงนี้ครับจะเขียนคำว่า tape USB ก็คือเราเปิดเพลงมาเข้าตรงคำว่า tape input ตรงนี้ แล้วก็เอาสไลด์ขึ้นตรงนี้ครับ เสียงเพลงก็จะออกผ่านมิกเซอร์ไปครับ ส่วน tape output tape output ก็คือเอาสัญญาณออกไปต่ออุปกรณ์อื่นนะครับ ไปต่อใส่ power amp อะไรได้นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณ out นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณ in in ตรงนี้ก็ อยู่ตรงนี้ครับผมก็คือ fader อยู่ตรงนี้ครับผมก็คือเปิดเพลงมาแล้วก็สไลด์ตรงนี้ขึ้นนะครับ การต่อใช้งานแล้วก็การปรับใช้งานของชุด 4x4 นะครับว่าแต่งยังไงปรับยังไงต่อยังไงครับ ตัวนี้จะละเอียดเลยครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบหรือถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ